สบายดีทุกคน มาพบกับช่องหมีน้อยสาวผู้ไทย มื้อนี้กะสาวมีสิพาทุกคนไปเลาะลิ้นตลาดทุกคน มื้อนี้เฮามาตลาดโพธิ์ทองนะทุกคนนะ เฮาพาทุกทุกคนไปตลาดชุมชนของสิว่าหลายมื้อและรอบนี้พามาตลาดโพธิ์ทองทุกคน มาตลาดนี้ก็เครื่องขายก็สิหลายกว่าอันตลาดก่อนนะทุกคนนะ มีมานี่นะขายครบหมดเลยทุกคนทั้งเสื้อผ้าของกินมีหลายเลยเนาะตลาดโพธิ์ทองไผที่อยู่แถวนี้ก็น่าจะรู้จักดีนะทุกคนมีครบหมดทั้งโทรทัศน์พัดลม สไลเดอร์ก็มีเครื่องมือช่างก็เลยก็มีครบหมดเลยทุกคนเนี่ยมีทั้งเตาก๊อกเตาแก๊สโทรศัพท์เครื่องไม้เครื่องมือ โคเฮิรนของกินก็มีหลายนะทุกคนนะเดี๋ยวสามีสิพาทุกคน ไปเลาะเบิ่งเนาะสาวมีก็เฮิงๆได้มาเทื่อนึงทุกคนเอ้ยมีสู้ได้มานะเพราะว่ามันก็อยู่ไกลเติบนะทุกคนนะโดนๆเฮาก็สิมาเลาะลิ้นเทื่อนึงมาก็ไม่ได้ซื้อเพลอหรอกเนาะทุกคนเนาะมาเลาะเบิ่งซื่อๆนะเครื่องก็มีหลายอยู่
นี่วัยรุ่นครับ
ของกินก็มีหลายแต่ว่ามาแต่ละเทื่อนี่ได้ของกินอย่างหนึ่งสองอย่างแล้วก็กลับทุกคนเฮามาแต่ละเทื่อนะคนก็หลายหลายซิ่งกันไปทุกคนไปจนมีได้นะเข้าไปข้างใน อันนี้ก็คืออยู่ข้างนอกนะทุกคนเข้ามาข้างในก็สิเป็นแบบนี้เลยทุกคนเนาะคนขายเครื่องหลาย คนมาย่างตลาดก็หลายหลายนะทุกคนนะสำหรับของอยู่ของกินนั่นก็มีหลายเด้อทุกคนเดี๋ยวสมีสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งนะทุกคนนะมีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกมากมายยันกุ้งฝอยก็มีคือกุ้งบ้านเฮาอะนะทุกคนย่างเลาะนี่จนตาลายพี่น้องเอ้ยสมีมาเลาะแล้วก็จนมีจักแนวเยอะซื้อจักเยอะซื้อเด้อนะทุกคนนะสุดท้ายก็มีได้พี่เด้อเลย บางมื้อมาเลาะเบิ่งซื้อๆแล้วก็มื้อทุกคนเลยแถวบ้านสมีไม่มีตลาดนะทุกคนนะมีแต่อยู่ในเมืองเนาะเข้าไปอยู่ในเมืองก็มีอยู่ตลาดอยู่แห่งหนึงก็มีคนขายของก็ไม่ได้หลายซำนี้ทุกคนนะอยู่บ้านสมีมานี่ของกินโคตรหลายแนวไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแนวไม่เคยกินก็สิได้กินมาอยู่ไทยนี่ล่ะทุกคนเอ้ยบางอย่างที่หน้าตาเป็นตาแซ่บเฮาก็อยากลองมั้งอยู่นะทุกคนนะเพราะเคยกินอยู่บ้านเฮาก็เคยกินแต่อาหารบ้านป้ากันแนวเลอหาไม่ได้ก็ไม่ได้กินแล้วเนาะทุกคนโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนแนวนี้ก็ช่วงหน่อไม้ออกก็อาหารหลักก็หน่อไม้เลยทุกคนเป็นประจำยามเฮ็ดออกก็ได้กินเฮ็ดแต่ละก็ปลาทุกคนบ้านเฮาหาง่ายเนาะอย่างอื่นก็คือไม่ค่อยมีนะ มาอยู่นี่แม่นมีแต่ซื้อนะพี่น้องนะขอแต่มีเงินอยากอีหยังก็ซื้อกินมีครบหมดเลยเนาะราคาก็ถือว่าดีอยู่นะพี่น้องนะไม่ได้แพงพอใช้พอจ่ายอยู่เนาะ ย่างเลาะไปเลาะมาก็จนเหือไหลไข่ย้อยทุกคนเนาะกว้างกว้างจนเมื่อยเลาะแล้วนะสุดท้ายก็ไม่ได้เพิ่นทุกคนเลยซื้อแต่สก๊อตล้างถ้วยแล้วก็จอกแล้วก็บักแตงโมหน่วยนึงทุกคนแล้วก็กระดูกหมูซื้อมือแกงเสื้อหน่อไม้นะทุกคนนะของเฮาก็ซื้อได้มีหลายทุกคนแล้วก็มือเนาะมือได้กะปิน้ำปลามาพร้อมนะมื้อหยุดแล้วก็เขาสิพาเดียวกินเป็ดทุกคนเพิ่นก็เลยซื้อมาไว้เลยเนาะมีทางผักพร้อมนะมาแตงโมทุกคนบัดนี้มากินมาแตงโมเนาะมาฮอดแล้วก็จัดการผ่าแตงโม
แกงไว้กิน
อ่า
มื้ออื่นไปมื้ออื่น
กินเข้ามากิน
ของลงอยู่บ่ยูทูบเดี๋ยวนี้บ่
หืม
ของลงอยู่บ่
ยูทูบนะลงละ
ได้ชั่วโมงเบื่อได้แล้วบ่ อืมได้
มามาทุกคนกินมาแตงโมน้ำสามีเนาะสุกอิ่มแห้งนะมาฮ้อนๆแล้วก็จัดการกินมาแตงโมก่อนเลยทุกคน แล้วเฮาก็จังไปแกงหน่อไม้นะทุกคนนะมื้อนี้เฮาก็กินข้าวแลงกับแกงหน่อไม้นะทุกคนติดตามได้ในคลิปต่อไปนะทุกคน แตงโมเฮาก็เกลี้ยง